ห้าสิบ สี่สิบเดี๋ยวนะคะนับหนึ่ง สามสิบ สี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ห้าสิบไปยังคะ สามสิบห้า ห้าสิบไปแล้วค่ะ สี่สิบแปด ยี่สิบ
เขาบอกแฟนคลับแล้วเหรอ เขาบอก
ก็ก็เลยแบบแชร์
อ๋อเขาไปโพสต์ใน ทีมงานโพสต์เองเหรอ
น่าจะเป็นทีมงานนะ เขาโพสต์เป็นจดหมายเลยอะ
อ๋อ
เยอะมากใช่เหรอ เห็นหรือยังอะคะ
เห็นแล้วครับ
เหลือไหมคะพี่ยังไม่ได้เลยเหรอ เดี๋ยวขาเขาลงเผื่อ
คุณสีแรกคุณสีคุณสีมองเลยเลยคุณสีมองคุณสีมองอะ
มีอะไรมาให้พี่ Nat สักอย่าง
ฮะจริงเหรอ
เอาให้จุดกันหมดเลย
พี่ Nat ค่ะ
ใจเย็น
เอาเลยเขาอยากถ่ายรูปด้วย โอ้โห มีคนอยากถ่ายรูป
มาครับมารถตู้วันนี้ไปเดินสาย
นี่ พี่ลงมาข้างหลังพี่ไม่ได้ถ่ายรูป น้องแอนน้องแอนอยู่ไหนอะ พี่ Nat พี่ Nat
ด้านนี้ดีไหม
ไม่ใช่น้องเดินเร็วกว่า
ด้านด้านนี้ดีไหม กล้องนี้ด้วยค่ะ
สวยขึ้นเยอะเลย
กล้องนี้ด้วยค่ะ Nat กล้องนี้ด้วยค่ะ กล้อง นี้ด้วยค่ะ
กล้องนี้ยังไม่
หนึ่งสอง ขอบคุณค่ะ
เจอกันเจอกัน ฮะ อ๋อ birthday ครับสวัสดีครับ
ยังยังแล้วแล้วแบบแต่งแต่งวันที่หนึ่งครับ คอนเสิร์ต
เลื่อนไปแล้ว ครับ
กล้องนี้ด้วยค่ะ เดินมาเดินมาบังพี่
วันเลย
เออมีใคร
แต่พี่นั้นหลอกเยอะนะวันนี้ฉันก็บอกแก
ไม่ไม่บอกไม่บอก
ฉันก็ชุดดำ
ไม่รู้จะไปส่งให้
แต่ก็น่าถ่ายคู่นะ
พี่ถามใช่ไหมคะ
อยากถ่ายบ้าง แต่นี่ใส่ชุดดำ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับ
ขอรูปเดียว ขอโทษรูปเดียว จะลงเว็บเรา น่ารักมาก
มันได้นะอ๋อ หนาแน่นหนาแน่น
บ๊ายบายครับ
เจอกันจะมาวันอาทิตย์